ช่างต้น ทาทาชลบุรี
เบื้องต้นนะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะแบตเตอรี่ไม่มีนะไม่มา มาดูก่อนว่ารถเป็นอาการยังไงนะสตาร์ท กำลังอัดไม่มีนะรถสตาร์ทไม่ติด โอเคประมาณนี้ก่อนเบื้องต้นนะ เบื้องต้นนะเดี๋ยวเราทำการวัดกำลังอัดก่อนนะ กำลังอัดสูบหนึ่ง อ๋อ ได้ห้านะกำลังอัดสูบสอง อ๋อ เจ็ด วัดกำลังอัดสูบสาม อ๋อ เจ็ด กำลังอัดสูบสี่ อ๋อ เจ็ดเหมือนกัน สรุป อ่าฝาสูบนะไม่มีกำลังอัดนะสูบหนึ่งได้ห้านะแล้วก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะแล้วก็มีกลิ่นน้ำมันเบนซินออกมาด้วยเหมือนน้ำมันเบนซินล่อนะ มาทำการล็อก mark ก่อนเปิดฝานะสรุป mark ตรงนะ อ่า ตำแหน่งตรงนะสูบหนึ่งอัดสุด มาดูนะฝาสูบ ไหลโจ๊กเลย อันนี้ซึม อ่า สาม เอาฝาไปเช็ควาล์วใหม่นะครับ อ่า ไอเสียมีซึมๆนะเนี่ย อ่าออกนิดๆอ่าเดี๋ยวไปทำเอาฝาไปเช็ควาล์วใหม่ อ่านี่ได้ฝามาแล้วนะ เปลี่ยน หลอดวาล์วแล้วก็ซีลหลอดวาล์วนะเจียบ่าเจียวาล์วก็เปลี่ยนวาล์วเป็นบางตัวนะอ่าตามนี้เลย อะไหล่ที่เปลี่ยนก็จะมีประมาณนี้สายพานแอร์ไดชาร์จ timing นะท่อไอ อ่าน้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็นท่อย่นนะ ปั๊มน้ำลอกตั้งลอกตาม หลังประกอบฝาเข้าไปเสร็จแล้วนะก็เปลี่ยนชุดสายพานหน้าเครื่องปั๊มน้ำเนี่ยฮะเดี๋ยวมาติดเครื่องดูกัน โอเค เครื่องติดนิ่งนะจากตอนแรกเครื่องไม่มีกำลังอัดนะ อ่าเดี๋ยวไล่ประกอบนะ อ่าต่อไปเรามาไล่เก็บการช่วงล่างนะก็จะมี ลูกมงลูกหมากบูทนะฮะแขนลูกมงลูกหมากตามนี้เลย แล้วก็ผ้าเบรกหน้าหลัง อ่า ตามนี้นะเนี่ย ลูกหมากนะ อ่าผ้าเบรกนะแล้วก็ แม่ปั๊มเบรก แม่ปั๊มเบรกด้วยนะกับผ้าเบรก แล้วก็อัดจาระบีลูกปืนล้ออันนี้บูทหูแหนบ สึกแล้วนะ โอเคล้อใหม่ทั้งชุดนะ หลังจากเก็บงานช่วงล่างเสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้เปลี่ยนช่วงล่างทั้งหมดนะ แล้วก็บูทหูแหนบ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลัง อ่า ก็เดี๋ยว ตั้งศูนย์นะ ตั้งศูนย์ล้อแล้วเดี๋ยวเอาไปทำแอร์ต่อนะ อันนี้แอร์ไม่เย็นนะ ระบบแอร์นะ ดูปลั๊กนะ เออ ปลั๊กขาดมา มาต่อจำคอมมาไว้อยู่นะ เดี๋ยวก็จะไล่แล้วทำคืนระบบแอร์พร้อมล้างตู้แอร์เติมยาแอร์ใหม่อ่ะ อันนี้ก็มาเก็บงานระบบแอร์นะ ล้างตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยทำระบบไฟคืนเดิมนะ แล้วก็ เซ็นเซอร์ตัวนี้ที่ตัดต่อไว้นะ ก็คือไล่ต่อสายไฟเข้าหาอันเดิมนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่ง test กันดูนะ แบตเตอรี่นะ เปลี่ยนใหม่เลยนะ ยกลูกใหม่ เนื่องจากแบตไม่มีมานะอันนี้ ไปลองวิ่งนะ เดี๋ยวเรามาลบโค้ดก่อนนะฮะ ตรวจเช็ค ดูว่าก่อนหน้านี้รถมีปัญหาอะไรบ้างนะ อันนี้โค้ดขึ้นเต็มเลยนะ เซนทรงเซนเซอร์ cam โอทง โอ ทู ระบบไฟนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองการลบก่อน อ่า อันนี้ลบออกนะ นี่ อ่า มาลองวิ่ง test กันดูนะ ยางบวมนะฮะ อ่า เกียร์สาม เข้าเสียงดัง หนึ่ง สอง สามนะฮะ เวลาเข้าเกียร์มีการเสียงดังนะฮะ อ่า ตาการเร่งก็ได้ปกตินะรถ โอเค สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ลูกค้าซื้อมาให้ปลุกนะฮะ ให้พร้อมใช้งานนั่นเอง เบื้องต้นนะก็คืออาการ สตาร์ทไม่ติดนะ เบื้องต้นตอนแรกที่มานะ ก็คือหลักๆเลยฝาสูบมีปัญหานั่นเอง ฝาสูบ อ่ารั่วนะ เจียบ่าเอาฝาไปทำมาใหม่แล้ว เปลี่ยนชุดสายพาน timing นะ ของเหลวทั้งหมด เช็คช่วงล่างแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกนะ ทั้งหมดนะ อ่า จบสวยๆ แล้วก็ล้างระบบตู้แอร์ เคสนี้นะ ค่าเสียหายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาทนะ อ่า จบสวยๆกันไปเลย สำหรับท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทาติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ